พี่ฟูจิหนูมาแล้วเจออะไรบ้างไหมอะพี่
ยังไม่เจออะไรเลยพี่ว่าพี่จะข้ามไปดูฝั่งนู้นก่อนน่ะ น้องยูมะรออยู่ฝั่งนี้ก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
เฮ้ยเอาจริงดิพี่จีเราไม่เคยมาแถวนี้นะพี่ ระวังด้วยนะพี่
ฮึบฮึบฮึบน้องยูมะรออยู่ฝั่งนั้นแหละเดี๋ยวพี่มา
โอ๊ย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 งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วพี่จีจะให้หนูอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวยังไงเนี่ย พี่จี พี่จี รอหนูด้วยหนูจะไปทางไหนได้เนี่ยพี่
ยูมะยูมะมาทางซ้ายมาทางซ้ายเห็นพี่เปล่าตามพี่มา
โอเคพี่โอเคพี่เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งไป มาแล้วพี่มาแล้วพี่ไปไหนต่อพี่ไปทางไหน
ทางขวาทางขวาวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยยูมะยูมะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มีอะไรพี่จี
แมงวันตอมเฉยๆไม่มีอะไรเฮ้ยยูมะ ลองดูตรงนี้สิมีร่องรอยอะไรไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ หนูว่าเราไปต่อกันดีกว่า ไปเถอะพี่จี ตรงนี้น่ากลัวพี่
ไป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 
พี่จีพี่จีเราพักกันแป๊บหนึ่งได้ไหมอะพี่
ไปต่อพ่อกับแม่เราสอนมาให้ใช้ความเร็วใช้ให้เต็มที่น้องยูมะ
โอเคค่ะคุณพี่
เดี๋ยวนะน้องยูมะพี่ว่าแวะตรงนี้ก่อนดีกว่า พี่ว่าพี่ได้กลิ่นแปลกๆอยู่นะแถวๆเนี้ยน้องยูมะลงมาช่วยพี่หน่อยสิ
โอ้โห ขาหนูก็สั้นไม่ไหวหรอกมั้งพี่จี
มาเถอะนะมาช่วยกัน
ไหนๆก็มาแล้วเอาไงก็เอากันฮึบโอ้โหพี่จี มันหนืดมันหนืดหนูเดินแทบไม่ได้เลยเนี่ย
ช่วยพี่สำรวจก่อนยูมะอย่าเพิ่งบ่นอะไรนะ
โอ๊ยโอ๊ยขาหนูก็สั้นโคลนติดพุงหนูหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงยูมะเจออะไรบ้างไหมอะ
ไม่เจออะไรเลยพี่แค่เดินหนูก็ลำบากแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยหนูว่าหนูไม่ไหวแล้วอ่ะพี่จี หนูขอขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่านะพี่ หนูไม่ไหวจริงๆอ่ะ
โอเคโอเคน้องยูมะรออยู่ด้านบนแหละเดี๋ยวพี่ฟูจิสำรวจเอง เหมือนกลิ่นตรงนี้มันจะจางไปแล้วอะยูมะเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นกันก่อนดีกว่า
โอเคพี่แล้วเราจะไปตรงไหนกันดีอะ
ไปไปวิ่งไปก่อน น้องยูมะอย่าเพิ่งเล่นสิ น้องยูมะเชื่อพี่นะ ยังไงพวกมนุษย์ก็รักพวกเราอยู่แล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายยูมะไปทางซ้าย
ตรงนี้มีอะไรพี่จี หนูไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย
ยูมะยูมะ มาดูตรงนี้เร็วเข้า
ไหนไหนมีอะไรพี่จี
เห็นหรือเปล่า ที่ยูมะวิ่งผ่านมาน่ะ พี่สงสัยอ่ะ ว่าหลุมพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ พี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
หนูดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะพี่ หนูว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
สายแล้วฟูจิกับยูมะทำไมยังไม่ตื่นอีกเนาะ ฟูจิ ฟูจ
ยูมะยูมะแม่เรียกแล้ว
ิ ยูมะ
ไปเร็วไปเร็ว
แม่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 
ฟูจิยูมะ ฟูจิยูมะอยู่ไหนเนาะสายแล้วลูก พี่จิพี่มา พี่จิพี่มาสายแล้วลูก ทำไมนอนตื่นสายกันจังวันนี้ฮะ ทำไม หนูนอน
ยูมาฝันว่าโดนทิ้งอะแม่
จริงเหรอน้องยูมะ พี่ก็ฝันเหมือนกันนะว่าโดนทิ้ง เฮ้ย
เราฝันเหมือนกันเลยพี่จี
เราฝันเหมือนกันเลยเหรอน้องยูมะ